สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 30 ธันวาคม 2566 ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อส่งท้ายปีใหม่นะคะคุณผู้ชม ปีใหม่นี้นะคะแม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ ปีใหม่แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ 578 นะคะ จะพามารับชมในทางต่องวดนำกันเนาะค่ะ มาฟังนำกันเนาะค่ะงวดวันที่ 17 ธันวาคม 2566 ปู่ 578 จะปล่อยแนวทางให้โตใดนะคะท่านผู้ชม
1 ธันวาคม 2566 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เนาะปู โอ้ เลขวิ่ง 5 ตัวเดียว นะครับผม แล้วก็วิ่งล่าง 8 บ่ได้จับ 8 9นะปูเนาะ
มันบ่ดับมันเด่นแปด
มันเด่น 8
ตีลังกากลับครับ
ครับ
จังไดจังว่าคิดว่าเลขสิบ่เป็นเลข8 9เลขอ้ายน้องอะนะ
ครับปู
จังไดจังว่า88ไปออก89
ครับผม
หลีกแต้มเดียวอีก
ครับโอ้ นะปู
โอ้วันนี้นี่ ตัวเดียวตัวเดียวบนวิ่งไปเลยบ่มีพลาด
บ่มีพลาดบ่ปู
บ่พลาด
โอ้ เอาท่านผู้ชม วิ่งตัวเดียวเลยปูบอก
บ่พลาดดอก เอาตัวเดียว
ครับ
202 446ตัวเดียวเด้นี่เฮ็ดตัวเดียว
ครับเพชรตัวเดียว
446 951 990 097 757
4 4
544
ครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียวได้4
มา
มา4ครับผม 0
ผิดถือว่าผิดเด้
ครับ
สิบ่เดินแต้ม
ครับ มา0ครับ9ครับผม7ครับ
ดับอยู่เลยงั้นมา
ครับ W ปู ครับ 9ตัวเดียว
ตัวเดียวเก้า
นะครับ
951
ครับ
951
ได้4ได้6 0
มันส่วนศูนย์มันเด่นศูนย์
ครับ
มันก็เลยมา
มา90
9 9 0 9
ครับ ได้ 8
8 เลข 9
ได้ 9ได้7มา97บ่ปู907มา97นี่เลยปูเนาะ มา97ได้ 7ครับ
7 ได้ 9ได้6ได้5
ได้9ได้6 ได้5มา75โอ้
อืม
ครับปูท่านผู้ชมสูตร สูตรบนมา75 7 5 7ครับ ได้4ได้2ได้2บวกกัน ได้4มา4 4โอ้5 4 4ได้9ได้9ได้8ได้7 9 7เม็ดเดียว
เฮีย
โอ้ปู
อืม
ถ้าเดินตามนี้ก็เดินเง่าเลยที่ปู
ยาวเลย
ถ้าเดินตามนี้เดิน1 2 3 4งวดหางวดเนาะปูเนาะ
ยาวเลยล่ะ
คือบนอย่างเดียวมาปู
ฮะ
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่าง
97ตัวเดียวสาธุนะครับท่านผู้ชม
ปล่อยตัวเดียว
97ตัวเดียวเอาปู
ตัวนี้มันออก ตามที่จริง มันหลักสิบมันออก97หลักสิบมันหลักหน่วยมันออก57
ครับ
หลักสิบหลักหน่วย
ครับ
หลักสิบหลักหน่วยอย่าประมาทกลับเอา
ครับ
คู่เดียว
เอาปู นี่แหละครับคู่
ล่างก็ได้เดียวตัวเดียว
ล่างก็ได้แล้วมาปูเอาให้ปูเขียนให้ล่างน้ำ ท่านผู้ชมบนล่างเลย
บน
บน
อันนี้ เหตุตามสูตร
ครับปู
ก็คือว่าให้ฟังอยู่เอาเลขหลักร้อยกับหลัก
หลักหน่วย
หน่วยบวกกัน
ครับ
อันนี้หลักร้อยกับหน่วยบวกกันคันเดินแต้มมันก็ได้4กับ 5มานี่เฮ็ดไม่มาเอาตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ครับ
มันดับบ่อยู่ยอมรับอยู่ว่าดับบ่อยู่อีหลี
ครับปู
บานี้ก็4บวก5เป็น 9
ครับ เป็นเก้า
ยอมรับอยู่
ครับ
บน วิ่ง9เม็ดเดียว
ครับ
อันนี้บ่ได้ไปเอาเลขไผมาเฮ็ดตามสูตร
เฮ็ดตามสูตร
เออ
ปูเฮ็ดตามสูตรนะท่านผู้ชม
ปูก็ได้เฮ็ดให้เห็นแล้ว
นะครับเพราะว่าสูตรนี้อาจจะทำกันทั่วนะปูเนาะอาจจะได้สูตรนี้มา
เออ เฮ็ดตาม
เฮ็ดตามสูตร
ลองเบิ่งน่ะนะ
ครับผม
บาดนี้ลอยมาไล่บาดนี้แห้งครับ
ลอยมาไล่บ่ปูเอาปูเอาใบไม้นะปูใบนี้มันไล่
แห้งจังครับ
<laughs> เอาชม
ลอยมาไล่
ครับ
54489
ครับ
เต็มๆเลยล่ะคันมา
ครับผมโอ้กระชนกัน
อืม
ระวังดีๆ
ที่ 79ครับปู จะบ่ไป96บ่ปู
บ่ไป
บ่ไป
คือแบบนี้นี่ ออก57มันบ่7 8 9 0 1 2 3 4 5ไม่มาด้วยกันตรงกันก็บ่ออกแม่นบ่
ครับ
ตรงกันบ่ออกบานี่61ว่าหันปูก็ยังตัดนะ
ครับ
4 5 6 7 8 9 0 1 2นั่นเห็นบ่
ครับบ่มาน้ำกัน96
ตรงกันล่ะ 96
ไม่มา ครับปู
ระวัง97เม็ดเดียว
97เม็ดเดียว ครับปู
กลับเอา
ครับเอา97 79นะปูเนาะ
97 79
ครับ
หลักร้อยบน 8 9 0 1 หลักร้อย
ครับ หลักร้อยมี 8ครับผม
เอาใส่ตัวเดียวนี่
ล่าง 5
5ตัวเดียวล่าง
5ตัวเดียว ครับปู
วางหัน8
วังหัน8แม่นอีหลีท่านผู้ชมสาธุนี่ครับ นี่หากระแม่นนะท่านผู้ชมนะครับ72ปู
นะ
ปูว่า72บ่มากับบ่มา
กันยังว่า42
42กับบ่มาปูว่าเนาะครับผม
มันดังคักโพด
ครับ
72มันเข้าเลขหลายๆครั้งที่เอาไปเบิ่งนั่น
ครับ
เลขหลายๆครั้งที่บ้านเฮาเบิ่งเลขดับบ่มีจักคู่เลยเห็นบ่
ครับปู
บานนี่ล่างบานนี่
ครับ
ต้องจับใส่เลขประจำวันได้
ครับ
ออกวันพุธ
วันพุธบ่ปูวันที่17
วันที่17
17นี่ปู
วันพุธ
วันพุธครับ
หามาบัดนี้มันจะมี58ก็บ่ได้51ก็บ่ได้58 51
59
4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 51ก็บ่ได้58ก็บ่ได้
59ก็บ่ได้บ่ปู
59ก็บ่ได้ อยู่นี่ถ้า1 5 9ล่าง
52 53 55
57เอามา มันไปจังซี่
ครับ
59ก็บ่ได้58ก็บ่ได้มีเท่านี้ล่ะ
ครับปู
วันที่17เด้
17ครับปูแมน
เนาะบักสีแดงจึงครึ่งนี่ล่ะ
<laughs> เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอ อันนี้ก็
ปล่อยหางเดียวเลยบ่ต้อง
หางเดียว
ไม่
ร้อยมาลัยนะปูเนาะอันนี้ร้อยมาลัยท่านผู้ชมสูตรร้อยมาลัย แล้วก็ปูเฮ็ดสูตรให้เบิ่งหน่อยเด้อพี่น้องเด้อสูตรเลขวิ่งตัวเดียวได้มาจากไหนนี่ครับ สูตรเลขวิ่งตัวเดียว นะครับเฮ็ดสูตรให้เบิ่งแล้วได้9นะครับกับสูตรเลขติดเลขติดก็คือ100บวก10 10บวกหน่วยเห็นไหมครับแล้วก็เอามาบวกกัน นะครับ5บวก4ได้9 4บวก4ได้8 9บวก8ได้7เอามาประกบก็คือ97งวดนี้ บนวิ่ง 9 ตัวเดียว 9779 หลักร้อย 8901 ล่างวิ่ง 5 นะครับ 52 53 55 57 เท่านั้น แคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ 17 มกราคม 2567 นะครับ เอากราบขอบคุณขอบคุณปูครับท่านผู้ชมพอกันคลิปหน้านะครับ ให้ได้โชคนะพี่น้องหลังปีใหม่ให้เฮงๆให้รวยๆครับผม
ค่ะพอกันไหมในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ